วันชิวๆของกายหงิดกิตงายวัยรุ่นซอสแมนเที่ยวทะเลโชว์ซิกแพคแอคสาว พอดีว่าเห่อะมากๆครับทุกคนเพิ่งซื้อ costume ชุดว่ายน้ำมาใหม่ สดๆร้อนๆและไม่ได้มีแค่ชุดเดียวนะครับมีอีกชุดหนึ่งที่เราใส่อยู่คือชุดชายหาดหน้าร้อน อีกชุดหนึ่งชุดพักร้อน มาโคตรเท่ครับผมแอกกล้ามจริงครับดูดิลำบึกจัดมาไอ้กิจไหนๆเราก็มาถึงทะเลอันกว้างใหญ่แล้วเรามาเล่นน้ำกันดีกว่าเพื่อน
อ๋อ
นี่เย่สนุกไหมเย่สนุกใช่ไหมเพื่อน
สนุกจัดเลยโอ้ยสนุกจริง
โคตรมัน
กูว่ามันน่าเบื่อไปหรือเปล่ามาที่ทะเลเนี่ย
อุ้ย ชวนตีบอสก็บอกน่าเบื่อชวนเที่ยวทะเลก็บอกน่าเบื่อ
อยากหาอะไรที่มันรู้สึกแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตะการตาแบบทำอ่ะเออแบบเที่ยวทะเลอะไรแบบเนี้ยมันมันน่าเบื่อเออไม่มีอะไรทำอ่ะ
อ่ะมึงไม่ชอบเล่นน้ำทะเลถูกป่ะ
ใช่
หรือมึงอยากจะเล่นน้ำสีแดง
อะไรคือน้ำสีแดงวะแฟนต้าเหรอ
ไม่ใช่เรามาทำให้ทะเลตรงนี้เป็นน้ำสีแดง
น้ำสีแดงเหรอ
ใช่
คือน้ำอะไรวะเพื่อนแฟนต้าอีกปะเนี่ยรสอะไรสตรอเบอรี่เหรอ
ไม่ใช่รสสตรอเบอรี่ รสเหล็กผ้าเหล็ก
ฮะธาตุเหล็กเลยเหรอ
ใช่
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือไปเล่นเลือดสยองเลยละสิขนลุกเลยกูเห็นแล้วกูเห็นคนมึงลุกแล้ว
โหมีขนลุกเลยครับขนนี่ตั้งเลยครับผมเลือดจะไปหาเลือดจากไหนมาอาบทะเล
พื้นที่ พี เค พื้นที่ที่เราสามารถตีกันได้โดยที่ไม่มีความผิดแต้มความดีไม่ลดด้วยนะ
บอกว่าจะไป Warzone ว่างั้นเถอะ
ใช่เนี่ยอีกสิบกว่านาทีบอสเกิดสนไหมจ๊ะเล่นทะเลสไตล์จอมมารกับปีศาจกายหงิดกิตงาย
ก็ดีนะอย่างน้อยมันก็ไม่น่าเบื่อมากกว่าการที่แบบ
แต่
ได้แบบฟันฟันหน่อย
อ่ะฟันฟันหน่อยแต่ถ้าเราเล่นน้ำสีแดง เราต้องเตรียมใจ นายกิจเพราะเราอาจจะโดนคนด่าในแชทโลกได้
แล้วเขาด่า
แบบไอ้มึงมาตีกูทำไมวะ
เขาจะด่าเราทำไมอะมันเป็นพื้นที่ พี เค Zone ไม่ใช่หรอ
ทุกวันนี้กูก็ไม่เข้าใจ มึงไหวเปล่า
เฮ้ยไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับพื้นที่ พี เค Zone เขาเปิดไว้ให้ พี เค ครับผู้ที่อ่อนแอก็ต้องยอมแพ้ไปเรื่องธรรมชาติ
งั้นเจอกันจากทะเลสู่อู่ต่อเรือสลัดอากาศชั้นสี่แมป พี เค พื้นที่อิสระเอ้ยไอ้กิจไม่โดนลูก
เปิดเลยปะล่ะ
เราอยู่กิวเดียวกันเราเปิดนะบอลไม่ได้ costume ชุดว่ายน้ำเหมือนกันครับผมโอ้โหพอเป็นตัวผู้หญิงตัววิทเนี่ยเซ็กซี่จัดเลยกิจดูดิดูดิสวยมากครับทุกคนว้าวโอ้ยแล้วดูดิแล้วดิอย่างแฟนเลยเพื่อนเออมีอย่างหนึ่งที่อยากจะโชว์คุณผู้ชมไอ้กิจนี่ พาหนะตัวใหม่แบทกี้โอ้โหดูตัวโคตรยาวอุ้ยของกูมันออกมาก่อนมึงว่ะเราพร้อมจะขี่แบทกี้ไปล่าคนหรือยังกิจงาย
เฮ้ยพร้อมแล้วครับผม
งั้นพี่ก็เปิดหัวแดงเลยละกันไปเลยเพื่อนสองซ้อนแมนตอนนี้เวลาตีสี่สิบเก้านาทีนะครับตอนนี้คนยังไม่เยอะเพราะว่ายังดึกอยู่แล้วก็อีกตั้งสิบกว่านาทีกว่าบอสจะเกิดใครจะเปิดงานนี้ให้เลือก
อ่าเราจะเปิดใครอะถามนี้ดีกว่า
กูเปิดให้เลยเพื่อนปังหายสามม้วนตัวอีกหนึ่งที หมด map
มีคนแอบอยู่ตรงนี้ครับ
อ้า อีควายกินหญ้าเนียนๆอุ้ยโดน stun ไปครับผมแจ๊อุ้ยอุ้ยเขาอยู่จอเขาอยู่จอขอแจ๊หนึ่งแล้วกันตุ้ม
อันนี้ไม่เรียกว่าแจ๊ค
มึงกับกูเหมือนแบบชนเผ่าอะไรสักอย่างเนี่ย ชนเผ่าออกอาละวาด ชนเผ่าออกอาละวาดจ้า นี่
โอ้ยโอ้ยมีคนแอบอยู่มุมขอบแบบครับผมเห็นครับ
โอ้ยหมาป่าดิงโก้หรอหมาป่าดิงโก้ตึงๆหรอ
จี้มาแล้วน้องแบทจี้มาแล้ว
เจอแบทกี้ใส่เข้าไป
แบทจี้มาแล้วจ้า
แหม่
นี่ถึง
ป้าเฮ้ยเขาบอกว่ายิงฟรีว่ะจัดให้เขาหน่อย
ชนเผ่าอ่ะกาโอกา
ชนเผ่าอุกาอุกามาแล้วครับนอนๆเฮ้ยคนเริ่มทยอยมากันแล้วกิจเฮ้ เฮ้ยกิจ เรากวาดให้หมด map แล้วเราไปคุมตรงบันไดป่ะ อ่ากวาดให้หมดแล้วไปคุมตรงบันไดฝากมึงกวาดคนที่เหลืออยู่ข้างบนหน่อยเดี๋ยวกูไปคุมตรงบันได มาไปไหนเปาจังคี เปาจังคีเรียบร้อยอ่าขี่ยานอวกาศไปไหนครับคุณออเด
เฮ้ย
ไปไหนครับห้ามผ่านตรงนี้เอ็กคิลิเบอร์คนเนี้ยอืม ไอ้กิจแชทเริ่มมาแล้วนะมึงอ่านเหงาเหรอพี่เหงาเหรอ
กูเหงาเลยทำงาน
นี่ไง bye bye แต่มันเดินมาทีเดียวสองคนเลยว่ะโอเคไอ้แค่มังกรเขาส่วนกูด้วย คันจังออเดปาดไป อู้กูเจ็บกูเจ็บอุ้ย พวกนี้ damage แรงกันมากกิจกูแตกกูจะแตกแล้วอ้ากายกิจแตกแล้วเพื่อนกดเพชรเกิดมาเลยเอองานช่วยด้วยตรงนี้ตึงกันอยู่พวกนี้พลังเยอะกันอยู่อุ้ยดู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 นี่ไงล่ะหายสามไปดิ easy man อีกแล้ว
อีแมนอีแมน
easy man
อีแมน ลงไปแดก
กูว่าเราอยู่ข้างบนดีกว่าว่ะอ่าหลุดมาเต็มเลยนี่หว่าเฝ้าประตูไม่ไหวเนี่ยเราเนี่ย
ดูแล้วเข้ามากันเป็นกูเข้ามากันเป็นเต้ย
เข้ามาเป็นตี้จริงกูโดนไปแล้วศพหนึ่งคือเรา damage แรงแต่ว่าเราไม่ได้ถึกแบบที่ทุกคนคิดครับ
จะตาย
เนี่ยกินงายหล่นไปแล้วหนึ่งต่อไปกูกูสู้กูสู้รีบเกิดมาช่วยกูนะเพื่อน ทนายจุกู้ ก็มาดิครับซื้อเขียวแล้วครับอ่ามีคนซื้อโล่สันตินะครับผมนี่นะครับผมตัวอย่างของการที่เราสามารถหลบเลี่ยงการตีกันได้เราก็แค่ซื้อโล่สันติครับโอ้คนมาเยอะมากกิจอ๋อบอสจะเกิดแล้วหกนาทีบอสเกิดนี่ขนาดตีสี่คนยังเยอะขนาดนี้ทุกคนโอ้คนเยอะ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 
กูจะตายแล้ว
กูช่วยอยู่เพื่อนกูช่วยอุ้ย easy man ฆ่ามึง ไอซี่แมนฆ่าเพื่อนกูเอาเอาบูเกนไปตูมเอาบูเกนจากเขี้ยวกูกูทีเดียวแตกบาปนะเล่นเกมแล้วบาปกรรมแย่แล้วเพื่อน อุ้ยหายสามหายจุกู้ไปแล้วครับจุกู้ ชนเผ่าอูเกาก้าหงิดงายมาแล้วชนเผ่าหงิดชนเผ่างายเฮ้ยคนซื้อโล่สันติวิ่งตามกูอ่ะมึงเข้าตีกูเลยไหมอ่ะเข้าตีกูเลยเข้าตีกูเลยไหนๆก็ซื้อโล่สันติมาแล้วเฮ้ย easy man สู้มือเหรอ สู้มือเหรอมิกกี้ไปต่ออ่ะแจ็คกี้กี้ นี่คือวัยรุ่นตีสี่กันหมดเลยนะครับลุมมันลุมมันนี่ฮะ combo ชนเผ่ากูกูกูชนเผ่าหงิดงายเฮ้ยเฮ้ยกินกินเห็นมุมนั้นป่ะแอบกันเนียนเต็มเลยตู้นู้นแต่กระรากว่ะ
เอาตัวเยอะ
พี่มาหรอ Easy man easy man กิน easy man easy man เอามึงจริงเอามึงจริงเอามึงจริงทนายจุกกู้ฆ่าเพื่อนกูหายสองไปบึ้มหายไปอีกสามสี่
แบบใช้เพชรเลยหรือเปล่าวะ
ถ้าเกิดไม่รีบก็เดินเกิดนะเออแต่กูรีบกูกดเพชรครับผม กดเพชรมาซัดต่อทางเซิร์ฟหมันเราสุดสู้มือกันทุกคนครับสู้มือทุกคนครับตอนนี้ซัดเรากันเยอะมากไกลกินงานเอาอยู่ปะเนี่ย ตรงนั้นนัวมากตรงนั้นนัวมากตรงนั้นนัวมากกูแจมด้วยกูช่วยเพื่อนกูก่อนแฟนแป้งงายแฟนแป้งงายช่วยแฟนแป้งงายก่อนครับ รอบตีสี่มันจัดคนสู้มือเยอะมากน้องแป้งเฮ้ยไอคนซื้อโล่สันติมันมาร่วมเกมกับเราด้วย เฮ้ยซีแมนกูขอ skill เดียว ขออนุญาตโชว์ดาบใหญ่ มันมีคนชี้ทางว่ะลงมา channel สองครับคนเยอะเอาไงเพื่อน
จะไปเหรอ
แต่เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าเผื่อ channel สองมีคนหนีเราไปตีบอสแล้วเขาจะต้องเจอเราอีกเดี๋ยวซวย คนตรงนี้แสดงว่าสู้หมัดสู้มือ อย่าชี้เป้าสิ <laughs> ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ต้องห่วงเราอยู่แนวหนึ่งยาวๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยอมตะทันกูเกือบตาย แรงกันมากพวกนี้สวนครับสวนครับเลือดน้อยแต่ใจร้อยเปอร์กูแตกกดล้างทองโอเคแข็งอาติออฟอุ้ยตีสี่ยังคนเยอะจัดเลยนะครับไม่รู้นะครับว่าทุกคนแบบฟิตมากตีสี่มานั่งตีบอสหรือว่าจะมากระทืบเรา กายหงิกกิกงานคู่หูปาดแปรดมีความสุขมากเอาบอสเกิดแล้วเพื่อนก็นัวไปเลยดิครับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นตีสี่ชนเผ่าปูตะปูตะปูตะชื่อชนเผ่ากูเปลี่ยนทุกวินาทีอันตีเอ็กคิลิเบอร์สวย บึ้ม ตีสี่คนยังเยอะจัดเลยนะครับทุกคน สรุปเขามาล่าบอสหรือมากระทืบเรากันแน่วะเพื่อนเอามึงตายแล้วเหรอใครทำมึง โอ้โหโอ้โหหายกันเป็นแถบอ๋อบอสตายแล้วครับผมโอ้โห damage มิก็รู้ โอ พี มากๆครับผมเฮ้ยบอสตายปุ๊บทุกคนไปหมดเลยแสดงว่าชัดแล้วเขามาตีบอสไม่ได้มาล่าเรา
เฮ้ยเขาไม่สนใจเราหรอกเราเนี่ยเล่นเขาอย่างเดียวเลย
เฮ้ย easy man easy man ชื่อกดตัวแดงทันมาเด้ คิวกุดไป
น้อง
สวยตุ่ม เจ๊ะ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  <laughs> เหมือนเดินชนเผ่าตอมเอ้ยบอสเขาตายแล้วมาทำอะไรตรงนี้ครับสาวน้อย <laughs> นี่ ไอ้กิจมึงรู้ไหมว่าเราสามารถเป็นคนขี้แค้นได้
คืออะไร
เรากดไปที่บันทึกการต่อสู้บันทึก พี เค ซ้ายบนอ่ะแล้วก็ดูบันทึกการเสียชีวิตมึงโดนใครฆ่าบ้างเมื่อกี้เราสามารถตามไปแก้แค้นได้นะเพื่อนผมโดนสองคนฆ่าว่ะซูเปอร์เป็ดน้อยกับคันจังไปไปหากันจังกันพี่มาละน้อง <laughs> อ้าวกันจังแม่เออ อันนี้เรียกว่าอีขี้แค้นครับทุกคนอีขี้แค้นเฮ้ยแล้วตรงนี้ทำไมเขายังไม่กลับกันวะบอสตายแล้ว อ่า ผมก็ชอบดิครับแบบนี้เอ้านี่ก็แนวหนึ่งนี่หว่าอ๋อทุกคนกลับมาหาเราใหม่เว้ยกลับมากระทืบเรากันใหม่ เฮ้ยชื่อคนนี้
เฮ้ย เฮ้ย ตีตัวตีไม่ได้แข็งแกร่งเกินไปหรือเปล่า
ตีไม่ได้ด้วย
ตีตัวไม่ได้
ทำไมกูตีไม่ได้วะเฮ้ยแล้วเขาเป็นชนเผ่าเดียวเราด้วยไม่เอาไม่รับเข้าชนเผ่าออกไป <laughs> ยืนดูยืนดู ไปแล้วแอะโดน
โดนลุมตัวโดนลุม
โดนลงถ้วย โอเค เฮ้ย เรากลับมาเล่นน้ำทะเลกันแล้วเหรอ เมื่อกี้ระหว่างทางกูเจอลูกของแบตกี้ด้วยว่ะนี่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  นี่อุ้ยน้องยืนด้วยน่ารักจัด
เหี้ย
ดันซู
โอ้โหโคตรหนุ่มเกาหลี
หนุ่ม <laughs> หนุ่มเกาหลีจริง
บันโซ
นี่โอป้าโอเคครับผมสำหรับวันนี้กายหงิดกิตงายเรือนเต็มโอ้ยมันก้มกินน้ำหรออ๋อไม่ใช่ถอดถังเฉยๆเหมือนก้มกินน้ำเลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนวันนี้ เพื่อนผมอิ่มแล้วบ๊ายบายครับทุกคนนะเมื่อชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วพบเจอกันใหม่ เจอกันครับ